ครับวันนี้ก็อีกคลิปหนึ่งนะครับ ขอแนะนำ วันนี้เราจะทำอะไรโจ้
วันนี้เราจะทดลองสปริงเกอร์บิ๊กกันแล้วก็
ขนาดเท่าไหร่เนี่ย
ทดลอง
ขนาด
2 นิ้วครับบิ๊กกันขนาด 2 นิ้วนะครับสปริงเกอร์
โอเค
แล้วก็ทำการทดลองสูบน้ำนะครับสูบน้ำแบบเคลื่อนที่ปั๊มเพลาลอยครับ
อืม
วันนี้จะทำการทดสอบนะครับ ตัวนี้นะครับบิ๊กกันครับขนาด 2 นิ้วนะครับวันนี้จะทดลองว่า จะส่งไกลแค่ไหนนะครับตอนนี้ขั้นตอนก็กำลัง เตรียมทำเสาแล้วก็ ทำข้อต่อครับ เพื่อให้เสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะไปทำการติดตั้งนะครับ
โอเคเราจะติดตั้งกับรถอีแตนเคลื่อนที่ของเราเนาะ
ครับผม
โอเคครับ ติดตาม ได้นะครับในคลิปนี้นะครับตอนนี้โจ้กำลัง เตรียม
เสาอยู่
เสานะครับเพื่อที่ไม่ให้บิ๊กกันนะฮะ เพื่อให้บิ๊กกันนะครับ มีความมั่นคงนะครับในการ
มันแน่น
แน่นให้กับยึดกับพื้นดินนะครับแล้วก็ คิดว่าประสิทธิภาพของบิ๊กกันก็จะมีมากขึ้น ถ้าบิ๊กกันมีฐานแล้วก็มีที่ยึดที่มั่นคงนะครับ ตอนนี้ก็คือโจ้กำลังเตรียมนะครับอุปกรณ์ ส่วนท่อเราใช้ท่อ2นิ้วนะครับ ตัว VC 2นิ้วนะครับเดี๋ยวเราจะไป ติดตั้งกับรถอีแตนนะครับที่อยู่ใกล้นู่นนะครับ ว่าประสิทธิภาพของบิ๊กกันของเรา จะมีประสิทธิภาพประมาณไหนนะครับ เราติดตามดูนะครับอันนี้ก็คือท่อ ที่จะเชื่อมกับบิ๊กกันของเรานะครับ ถ้าถามว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ ขนาดก็คือตามความเหมาะสมนะ สำหรับของเราประมาณ1 เมตรนะครับจากตัวรถนะครับ เราก็จะมีข้องอลงไปพื้นนะครับ ลงที่พื้น สำหรับจากพื้น ลงมาเนี่ย ระยะประมาณเท่าไหร่ก็ ต้องคาดเดาเอานะครับ
วัดเรียบร้อยแล้ว
เราต้องวัดพื้นที่จริงนะครับ นี่คือโจ้กำลังวัดดูว่า มันได้หรือไม่นะครับ
รถอีแตนเราจอดมันไม่ตรง
นะครับเนื่องจากว่า
เอียงไปหน่อย
พื้นที่แต่ละพื้นที่ที่เรารถเราพื้นที่เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับพื้นที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาติดตั้งนะครับ เราจะติดตั้งตามพื้นที่จริงนะครับ ว่า มีสภาพพื้นที่ยังไงนะครับตอนนี้โจ้กำลังทดสอบทดลองดูว่าความยาว จากตัวรถจากเครื่องสูบน้ำที่ติดกับแตนของเราเนี่ยใช้ความยาวประมาณเท่าไหร่แล้วก็ ใช้PVC ท่อ PVC แต่ละจุดยาวประมาณเท่าไหร่นะครับนี่คือโจกำลังทดสอบดูว่าแต่ละจุด ได้ประมาณไหนนะครับ ที่ของเราก็คงประมาณนี้นะครับความสูงนะครับ โจบอกว่าประมาณนี้น่าจะได้แล้วนะครับ ครับวันนี้ มีผู้ช่วยเข้ามาแล้วนะครับ <laughs> ก็คือชายเรานะครับ วันนี้โจบอกว่าแค่ทดสอบนะครับ เราจะไม่ให้มันมั่นคงเท่าไหร่เราไม่ได้ใส่กาวก็ไม่ได้ใส่นะครับ แค่ตั้งเฉยๆ ให้มันได้คือเราจะทดสอบดูนะว่า
เดี๋ยวก่อนใส่ ให้เรียบร้อย
บิ๊กกันของเราเนี่ยประสิทธิภาพประมาณไหนนะครับเรายังไม่ติดตั้งแบบถาวรนะครับ
ดอง
นะครับ
เจ๊แกนอนได้เจ๊แกถึงนอนได้
นั่นแหละนะครับ เราจะดูว่ามันมีประสิทธิภาพประมาณไหนเราก็ทดสอบแค่นั้นเองวันนี้นะครับ มีแบบเคลื่อนที่นะครับ นี่คือไอเดียของพวกเรานะครับ ว่า มันน่าจะมีประสิทธิภาพนะครับในเรื่องของการ ฉีดน้ำ นะครับให้ใช้ใน ปศุสัตว์ หรือเกษตรกรรมของพวกเรานะครับน่าจะ มีประโยชน์นะครับก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับ
เสีย
ขึ้นแล้วนะครับ มาแล้วนะครับมาแล้ว ประสิทธิภาพประมาณไหนนะครับ การฉีดน้ำแบบนี้นะครับ